เพราะทุกอย่างในโลก
มีเรื่องราวและเรื่องเล่า
กับโลกวิ
วัดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ วิลวัฒน์ค่ะกำลังมีรายการใหม่ชื่อว่ารายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ที่กำลังจะ on air ในช่อง Thairath Studio ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ เข้าไปกดไลค์ไปติดตามเราสองคนได้ที่ช่อง Thairath Studio ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนพวกเรา2คนตลอดมานะครับแล้วก็อยากให้ติดตามรับชมพวกเราต่อไปในรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนเหมือนกับที่ติดตามเราในโลกวิวัฒน์นะครับที่นั่นจะเป็นเรื่องลึกลับในประวัติศาสตร์มากมายซึ่งรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
เวลาเรากินโต๊ะจีนเนาะเราจำได้ว่าอาหารสมัยที่เรากินตอนเด็กอะกับสมัยเนี้ยต่างกัน สมัยเนี้ยอาหารยอดนิยมบนโต๊ะจีนเนี่ยจะเป็นหูฉลาม
หูฉลามแล้วก็กระเพาะปลาทั้งหลาย อาจจะด้วยความที่ว่าโต๊ะจีนพอเรามากินตอนโตเนี่ยเรากินโต๊ะจีนแท้ๆตอนเราเด็กๆเรากินโต๊ะจีนแถวบ้านเนาะ
มีอะไรบ้างข้าวผัด
มัน ข้าวผัด
ในใบบัวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่แล้วมันไม่ค่อยจะเป็นอาหารจีนสักเท่าไหร่อ่ะมันไม่ใช่อาหารโต๊ะจีนแท้ๆคือการเป็นโต๊ะจีนต้องเสิร์ฟอาหารจีนแต่บางทีพ่อผมเคยเจอผัดฉู่ฉี่ปลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่
มีอีกอันนึง เจ๊ไม่ได้ประสบพบเจอเองแต่เห็นใน Facebook เขาเขียนเมนูว่า กระเพาะปลาเนื้อปูแต่ปูที่ใส่มาเป็นปูอัด
เดี๋ยวมันต้องใส่ปูก้อน
แรง <laughs> แรงปะเป็นปูอัด
แรงมาก ใช่ซึ่งพระเอกสุดในโต๊ะจีนแม้ว่าจะเป็นอะไรบ้านนอกแดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลทั้งหลายเนี่ย คือหูฉลาม หูฉลามนี่ก็คือเป็นที่นิยมกินกันมากในเวลาจัดโต๊ะจีนแต่ละครั้ง
แล้วทำไมหูฉลามถึงกลายมาเป็นเมนูยอดฮิตบนอาหารที่เป็นประเภทโต๊ะจีน
ที่หูฉลามเป็นอาหารยอดฮิตบนโต๊ะจีน ต้องเท้าความไปในประวัติศาสตร์ คือ ในประเทศจีนย้อนไปสมัยราชวงศ์หมิงราชวงศ์หมิงคือราชวงศ์ประมาณเทียบอยุธยาก็ประมาณสมัยสมเด็จพระนเรศวร ก็จักรพรรดิราชวงศ์หมิงเนี่ยก็จะโปรดเสวย สิ่งที่เรียกว่าหูฉลามก็คือหูฉลามตรงนี้ก็จะเอามาปรุงอาหารกินกันเฉพาะในพระราชวังแล้วก็ในหมู่ชนชั้นสูงเชื่อกันว่าเป็นยาอายุวัฒนะเชื่อกันว่าเป็นยาบำรุงเป็นยาโดปเป็นอะไรต่างๆมากมายโดยหูฉลามเนี่ยเป็นของหายากเป็นของหายากไม่พอแล้ว เรียกว่าการปรุงต้องมีฝีมือในการที่จะปรุงออกมาซึ่งจะทำเป็นซุปเป็นอะไรก็ตามเนี่ยต้องปรุงโดยกุ๊กหรือพ่อครัวชั้นสูงในวังแล้วก็สงวนไว้กินกันเฉพาะในหมู่ชนชั้นสูงไม่ให้มันเล็ดรอดไปถึงชนชั้นล่างที่เป็นตาสีตาสาของประเทศเขาได้นะ
และที่บอกว่าไม่อยากให้มันเล็ดลอดออกมาเนี่ยมันเล็ดลอดออกมาถึงไทยได้ยังไง
มันก็มาถึงไทยได้เพราะว่าอย่าลืมว่าประชากรจำนวนมากของประเทศไทย สืบเชื้อสายมาจากคนจีนมันจะเป็นยุคที่เราเคยดูในหนังเสือผืนหมอนใบบ้าง เสื่อหลายใบหมอนหลายใบก็มีเพราะบางคนก็มาแบบรวยๆบางคนก็เป็นเจ้าสัวมาแล้วก็มี เขาก็เอาวัฒนธรรมอาหารการกินเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยด้วยเราจะเห็นว่าสมมติว่าเราไปย่านไชน่าทาวน์ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีร้านอาหารจีนเนี่ยเป็นแผงมาจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งก็ขายอาหารจีนทุกแขนงทุกอย่างเหมือนกัน
อย่างขนมจีน
ขนมจีนนั้นอาหารมอญ <laughs> โอเคตัดภาพมาที่หูฉลามเหมือนเดิม วัฒนธรรมการกินของคนจีนเข้ามาในไทยด้วยโดยเฉพาะหูฉลามซึ่งเรียกได้ว่าหูฉลามเนี่ยก็ฝังรากในสังคมความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนมากๆเลย
เหมือนเขามีความเชื่อในเรื่องของการกินหูฉลามไหม
อย่างที่เคยพูดไปต้นๆเนี่ยว่าเป็นยาอายุวัฒนะเป็นของดีเป็นของชูกำลังอะไรก็ตามก็ฝังรากลงไปในความเชื่อด้วย
ซึ่งหูฉลามที่กินอยู่เนี่ยจริงๆแล้วคือหลายคนรู้แหละว่ามันคือส่วนครีบ แต่มันก็เท่ากับว่าเราฆ่าฉลามหนึ่งตัวเพียงเพื่อต้องการครีบตรงนั้นมาทำอาหาร
ใช่ๆคือ หูฉลาม ไม่ใช่หูเพราะว่า สัตว์พวกปลาเนาะถ้าเกิดนึกว่ามีหูคงแปลกๆที่จริงคือครีบของฉลามเนี่ยไอ้ตรงนี้นี่แหละที่เราก็ไม่รู้ว่าใครคนคิดคนแรกนะบอกว่าเอามากินเป็นหูฉลามเนี่ยตรงเนี้ย ชาวประมงก็จะต้องเอาตรงนี้มาให้ได้เพื่อให้เกิดการได้กินหูฉลามใช่ไหม
และคือสมัยก่อนเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จับง่ายๆป่ะ
ใช่การจับฉลามไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วแล้วอย่างที่เจวิถามมาว่าต้องฆ่าทั้งตัวเพื่อเอาหูฉลามแค่ตรงครีบเหรอใช่เพราะว่า เนื้อปลาฉลามมันไม่ได้ขายได้ราคามากแต่ว่าหูก็คือครีบเนี่ยขายได้ราคามากวิธีก็คือโหดร้ายมากๆเลย ชาวประมงที่เขาออกเรือทะเลไปล่าฉลามเนี่ยเขาจับฉลามมาเนี่ย เพื่อตัดเอาครีบออกอย่างเดียวแล้วก็ ปล่อยลงน้ำทะเลไปเหมือนเดิมหมายความว่าไง มันคือเหมือนกับว่าเราตัดแขนตัดขาคนเนี่ยแล้วปล่อยลงน้ำไปฉลามตัวนั้นไม่มีทางมีชีวิตรอดจะจมน้ำไปลึกๆเรื่อยๆแล้วก็เลือดไหลหมดตัวจนตายไป
เศร้าใจเนาะแต่ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นปัจจุบันเนี้ยเราว่าคนตื่นรู้ในเรื่องนี้มากขึ้น
ตื่นรู้จริงๆเพราะว่าถ้าเราไปดูพวกสถิติตัวเลขต่างๆปีหนึ่งปีหนึ่งฉลามโดนจับประมาณ100 ล้านตัว แล้วก็กลายเป็นซุปหูฉลามแล้ว73ล้านตัวเป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากแล้วโดยตลาดค้าหูฉลามที่สำคัญสุดๆแห่งหนึ่งของโลกก็คือ
อย่าบอกนะ
ประเทศไทยประเทศไทยมีปริมาณนำเข้าส่งออกหูฉลามติดอันดับต้นซึ่งคาดการณ์เลยว่าในอนาคตอันใกล้ๆนั้นแหละเราจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเรื่องหูฉลาม แซงหน้าฮ่องกง นั่นหมายความว่าฉลามจำนวนมากถูกล่าอย่างทารุณเพียงเพื่อเอาครีบมาใส่ในหูฉลามนั่นเอง และเจวิคิดว่ามันมีคุณค่าทางอาหารจริงๆไหมหูฉลาม
อืม คือเราว่ามันมีคุณค่าทางอาหารแหละแต่มันก็มีสิ่งอื่นที่มีคุณค่าทางอาหารเหมือนกันไงโดยที่เราไม่ต้องไปฆ่าฉลามเพียงเพื่อเอาครีบมันมาทำอะไรเงี้ยแล้วคือ น่าสงสารปลาฉลามมากเลยนะเรานึกถึงภาพจำเราที่มีต่อฉลามตอนเด็กอะว่าเป็นสัตว์ที่แบบ เราลงไปเล่นทะเลอะไรเงี้ยต่อให้อยู่แค่ ชั้นบนๆที่แบบอุ๊ยคลื่นซัดไปแล้วอยู่ห่วงยางเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยกลัวฉลามจะมากัด
ก็คือใส่ห่วงยางเล่นน้ำทะเลอยู่ถ้าอะไรแบบโดนขานิดเดียวอะฉลามซึ่งบทสรุปขาคนข้างๆก็มี
ฉลาม ใช่แล้วก็มาหลอกน้องว่าที่เมื่อกี้เจ๊ลงไปมาฉลามมันเฉี่ยวขาเจ๊ด้วยซึ่งถ้าฉลามมาจริงๆไม่ได้ขึ้นมาพูดแล้วนะ
ใช่ ไม่ได้ขึ้นมันน่าจะเป็นผลมาจากตอนที่เราเด็กๆเนี่ย น่าจะหนังเรื่องอะไรนะจอประมาณภาคท้ายๆเนี่ยเข้าฉาย
อืม
แก่เลยพอบอกว่าทันเรื่องนี้
อืม
นั่นแหละซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฉลามล่าคนนะเนาะเราก็เลยกลัวฉลามกันแล้วก็มีภาพจำซึ่งมันก็มีคนแบบนี้อยู่บ้างแหละนะที่แบบมีภาพจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับฉลามว่าฉลามเป็นสัตว์ดุร้ายเพราะฉะนั้นการล่าฉลามเอามากินหูหรือครีบของมันเลยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรซึ่งที่จริงไม่ได้แบบนั้นไม่ได้นะ
เพราะว่าถ้าจำนวนฉลามลดลงขนาดนั้นน่ะมันก็จะส่งผลต่อระบบนิเวศใต้ทะเลเปล่า
ส่งผลมากๆหลายคนก็บอกว่าเอ้าก็ล่าฉลามไป นึกภาพล่าฉลาม ล่าฉลามแล้วไงต่อฉลามไม่มีเอ้าตัวอื่นก็มีนี่มันมีอะไรมีวาฬมีโลมา
คือมีอย่างอื่นอีกตั้งเยอะแยะอะ
ใช่แต่อย่าลืมว่าธรรมชาติเนี่ย ถูกสร้างมาอย่างจัดสรร การที่มีอะไรบางอย่างอยู่ในทะเลหรือในป่าในพื้นดินก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับจิ๊กซอว์
มันเหมือนห่วงโซ่อาหารที่เราเรียนตอนประถมเปล่า
ใช่มันคือห่วงโซ่อาหาร แล้วสำคัญมากๆคือฉลามเป็นห่วงโซ่อาหารจุดบนสุดของทะเลเพราะว่า ทะเลอยู่ได้โดยฉลามนะฉลามเหมือนเป็น เรียกว่าเป็นเจ้าแห่งทะเลอ่ะ มันมีหน้าที่ในการรักษาสมดุลให้กับทะเลเช่น คอยกินปลาที่ป่วย ปลาตัวนี้ติดโรค ว่ายหนีนะว่ายหนีไม่ทันคือฉลามไม่รู้ว่าปลาป่วยแต่พอมันป่วยปุ๊บเนี่ยฉลามเห็นแล้วไอ้ตัวนี้ว่ายช้าโดนตัวแรกงับ แทนที่โรคระบาดจากปลาตัวนี้ มันจะระบาดไปถึงปลาตัวอื่นๆฉลามกินไปแล้วเรียบร้อยจบ หรือ สมมุติว่า ไอสัตว์ชนิดนี้ มันจะทำลายพืชใต้น้ำเยอะเกินไปมันก็กลายเป็นอาหารของฉลามซึ่งมันก็จะส่งผลต่อกันเป็นทอดๆๆๆๆแบบนี้เหมือนกันนั่นหมายความว่าไง ถ้าฉลามไม่มีอ่ะ ไอ้ระบบที่มันเคยสมดุลกันอยู่แบบเนี้ย พังเป็นโดมิโนเหมือนกัน
มันขาดสมดุล
ใช่
และที่เราชอบเห็นภาพในหนังที่แบบฉลามไปล่มเรือคนชอบแกล้งคนอะไรอย่างเงี้ยจริงเปล่า
มันอาจจะมีบ้างนะแต่เอาเข้าจริงๆฉลามตัวไม่ได้ใหญ่เบิ่มเบ้อเอกแบบในหนังที่เราดูขนาดนั้น อีกอันนึงเนี่ยที่จะทำให้เห็นภาพชัดเลยในเรื่องโทษของการไม่มีฉลามเนี่ยไปที่อเมริกา ในอเมริกาเนี่ยพอฉลามโดนล่าเยอะขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดสิ่งที่ชาวประมงอ่ะเคยจับหอยเชลล์ได้เยอะๆจับได้น้อยลงหอยเชลล์ลดลงคนก็งงเอ้าทำไมฉลาม ไม่มีแล้วหอยเชลล์มันลดลงได้ยังไง
เออมันเกี่ยวกันได้ยังไง
ฉลามไม่ได้กินหอยเชลล์นี่หว่าอะไรงงไปหมดแล้วมันเป็นอย่างนี้มันเป็นห่วงโซ่นะ คือ มันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในทะเลแถบนั้นที่เรียกว่าปลากระเบนจมูกวัว กระเบนจมูกวัวเนี่ยปกติเนี่ยเขาเป็นเรียกว่าเป็นเหยื่อของฉลามพอไม่มีฉลามปุ๊บ กระเบนจมูกวัวก็สบายแล้วขยายพันธุ์ขยายพันธุ์เรื่อยๆแล้วกระเบนจมูกวัวเนี่ยมันก็จะไปกินหอยเชลล์ซะจนเกือบหมด อันนี้คือมันกระทบเป็นลูกโซ่เห็นชัดมากเลยชาวประมงก็จับหอยเชลล์ได้น้อยลงมากขึ้นเรื่อยๆ ลองข้ามไปทางฝั่งทะเลแคริบเบียนบ้างฝั่งทะเลแคริบเบียนนี่จะแบบซับซ้อนกว่าเมื่อกี้นิดนึงก็คือฉลามโดนล่าฉลามหาย ทีนี้เหยื่ออย่างหนึ่งในฝั่งแคริบเบียนที่เป็นเหยื่อของฉลามเนี่ยคือปลาหมอทะเลพอไม่มีฉลามปุ๊บ ไม่มีฉลามมาควบคุมประชากรแล้วนะปลาหมอทะเลก็เป็นนักล่าเหมือนกัน ก็เพิ่มจำนวนขึ้นแล้วออกล่าปลากินพืช ปลาหมอทะเลเพิ่มขึ้นปลากินพืชก็ลดลงกลายเป็นอาหารของปลาหมอทะเล มันทำให้ปริมาณสาหร่ายอ่ะไม่โดนควบคุมเพราะว่าปลากินพืชอ่ะเป็นเหยื่อของปลาหมอทะเลไปแล้วสาหร่ายก็ลุกลามแย่งพื้นที่ของปะการังไปด้วย
อืม
แค่ฉลามหายไปตัวเดียวกระทบแบบเป็นโดมิโนหมดเลย
เราก็เห็นเนาะว่ากว่าจะมาเป็นหูฉลามสักถ้วยเนี่ยมันทารุณกรรมสัตว์แค่ไหนและนอกจากนั้นเนี่ยมันยังทำลายระบบนิเวศทำลายทะเล อีก20ปี30ปีข้างหน้าเราว่าฉลามอะจะสูญพันธุ์มากกว่านี้ซึ่งทุกวันนี้ก็มีบางสายพันธุ์นะที่สูญพันธุ์ไปแล้วเรียบร้อย
ใช่เพราะว่าถ้าเรายังกินยังส่งเสริมกันอยู่เนี่ยแค่สัก10-20ปีที่ผ่านมาฉลามไทยก็เริ่มสูญพันธุ์ การล่าก็ล่าได้น้อยลงก็ยังไม่ตระหนักกันอีกว่าล่าได้น้อยลงหมายถึงอะไรหมายถึงจำนวนมันลดลงไปมากเกินไปแล้วนะ แล้วก็เอาเข้าจริงๆเนี่ยคุณค่าทางอาหารมันมีก็จริงแต่มันก็เท่ากับการกินไข่ไก่ไข่เป็ดด้วยซ้ำนะในความเป็นจริงแล้วก็หลายคน อันนี้ก็ด้วยความเชื่อเนาะอากงอาม่าก็บอกว่ายาอายุวัฒนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะ
ใช่
เราก็เล่าอยู่ว่าฉลามเนี่ยเขาอยู่จุดบนสุดของห่วงโซ่อาหาร ปลาทั้งหลายที่มันเป็นโรคที่ว่ายหนีฉลามไม่ทันเนี่ย อยู่ในท้องฉลามเอาจริงๆฉลามคือแหล่งรวมโลกแห่งท้องทะเลระดับหนึ่งก็
อืม
พยายามทำความเข้าใจกันให้มากนะฮะผมรู้สึกว่าถ้าเรายังปล่อยให้ค่านิยมแบบนี้ยังอยู่อะทะเลไทยพังแน่นอนนะอันนี้เรื่องจริงแล้วก็คนก็รณรงค์กันเยอะแล้วในยุคนี้
ใช่ซึ่งทุกวันเนี้ยหลายคนก็ เลือกที่จะไม่กินคือคิดง่ายๆเลยว่าถ้าเราไม่กินน่ะมันก็ไม่มีการล่าฉลามเกิดขึ้น
ใช่
ถึงเราอาจจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแต่เราว่า อย่างที่ถ้าหลายคนน่ะคิดเหมือนกันน่ะมันก็จะทำให้จำนวนลดลง
ใช่คิดง่ายๆแค่ว่าไม่กิน1คนฉลามรอด1ตัว
อืม
ไม่กิน100คนฉลามรอดไปอีก100ตัว
ใช่
ถ้าเราไม่กินกันสักพันสักหมื่นคนนะเราจะคืนฉลามให้ท้องทะเลได้เยอะแค่ไหน
แล้วก็เราคืนความเป็นธรรมชาติให้กับทะเลด้วยตามที่มันควรจะเป็น
ใช่ ใช่ อันนี้อยากเล่าเพิ่มหน่อยว่าแม้กระทั่งแอปที่สั่งอาหาร มีไรเดอร์ บางแอปในปัจจุบันเนี่ยก็ออกมารณรงค์ในเรื่องการไม่สั่งเมนูหูฉลามแล้ว
นอกจากเรื่องการล่าฉลามแล้วเนี่ยเจ๊เคยได้ยินมาว่ามันมีการล่าวาฬที่ทำเป็นประเพณีการล่าวาฬเลย
ที่เราเอาเรื่องล่าวาฬมาเล่าเนี่ยเพราะเราคิดว่ามันเคสเดียวกับฉลาม เพราะว่ามันมีเรื่องของประเพณีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวอะนะ การล่าวาฬอันนี้ย้อนประวัติศาสตร์นิดหนึ่งเมื่อประมาณสัก 2-3 พันปีก่อน เขานิยมล่ากัน โดยกลุ่มมนุษย์ยุคก่อนๆแถบนอร์เวย์ชาวเอสกิโมชาวอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งญี่ปุ่นก็เคยล่าด้วยพื้นที่การล่าวาฬก็จะมีทั้งในมหาสมุทร แอตแลนติกอาร์กติกแปซิฟิกโดยคนหลายชาติคือมันเป็นประเพณีท้องถิ่นเหมือน ด้วยหลายเหตุผลน่ะคือคนเมื่อก่อนน่ะอาจจะต้องใช้วาฬเป็นอาหารเอากระดูกสัตว์ อย่างตัววาฬเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือเอาหนัง เอาอะไรก็ตามมาใช้วาฬมันก็เลยผูกพันเข้ากับวิถีชีวิตของพวกเขาเหมือนคนจะแสดงโชว์ความเป็นหนุ่มเติบโตเต็มที่แล้วก็จะต้องออกล่าวาฬโชว์สปิริตว่าเป็นผู้ชายแล้วนะเต็มตัวแล้วนะอะไรแบบนี้ แต่ทีเนี้ยเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นมาหลายพันปีก่อนนะเนาะ ย้อนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าประเพณีแบบนี้ยังหลงเหลืออยู่
ใช่เพราะเราเคยเห็นผ่านตาใน Twitter ที่เป็นแบบเขียนเกี่ยวกับประเพณีการล่าวาฬแล้วคือมันเคยมีคลิปออกมาทะเลแดงฉานเลยอะ
ต้องเป็นที่แฟโรแน่นอนเพราะว่าผมเห็นคลิปนี้เหมือนกัน ที่แฟโรเนี่ยน่าสนใจมากก็คือ แฟโรเป็นหมู่เกาะ เป็นเหมือน ดินแดนอิสระเป็นหมู่เกาะอยู่เป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรเดนมาร์กอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ที่แฟโรเนี่ยเขาจะมีประเพณีการล่าวาฬ ซึ่งวาฬที่เขาล่าเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงคือมันคือวาฬนำร่องเราเรียกมันว่าวาฬนำร่องแต่ว่า เขาเป็นสัตว์สายพันธุ์โลมา แม้จะมีการพยายามต่อต้านการล่าวาฬเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นกฎหมายที่ค่อนข้าง ละเอียดอ่อนนิดนึงเพราะว่า พอเขาทำเป็นประเพณีไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ย
อือฮึ
กฎหมายมันก็หลวมด้วย ซึ่งบางปีวาฬนำร่องพวกนี้ ตายไปเป็นร้อยเป็นพันเพราะประเพณีการล่าวาฬของชาวหมู่เกาะแฟโรซึ่งไอ้การทารุณกรรมการล่าแบบเกินกำลังของชาวเกาะแฟโรเนี่ยก็มีองค์กรที่เกี่ยวกับการล่าวาฬอย่าง ICW แล้วก็มี Sea Shepherd เข้าไปบอกว่า จำนวนวาฬที่โดนล่าเนี่ยมันเป็นการทารุณมันเป็นการทำลายระบบนิเวศแต่ว่าชาวเกาะก็บอกว่า ในมหาสมุทรเนี่ยมีวาฬชนิดนี้ประมาณ 180,000 ตัวแต่ว่าเขาล่าไปเนี่ยหลักเทียบได้แล้วไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนิดเดียว เรามองว่าเรื่องนี้ไม่ต่างจากหูฉลามเลยจุดเริ่มต้นมันก็แค่ประเพณีนิดเดียวสักวันหนึ่งมันก็ทำลายไปเรื่อยๆคือถ้าเรามองข้ามเรื่องระบบนิเวศเรื่องการทำลายธรรมชาติไปเนี่ยมองแค่ด้านมนุษยธรรมง่ายๆก่อน
ใช่
การที่ฉลามสักตัวหรือวาฬนำร่องเนี่ย ถูกทำร้ายอย่างทารุณเพียงเพราะเชื่อว่านี่คือประเพณีนี่คือยาอายุวัฒนะนี่คืออะไรก็ตาม มนุษย์เราแบบจะเห็นแก่ตัวมากเลยนะในการที่ทำให้หลายชีวิตต้องเจ็บปวดจำนวนมากเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการส่วนนี้เท่านั้นเอง จริงๆ
ทีเนี้ยเรามองอีกมิติหนึ่งเราไม่ได้มองว่า คนในสมัยโบราณทำถูกแล้วคนสมัยนี้ทำผิดนะเราแค่มองในมุมที่สมัยก่อนอ่ะเขาอาจจะล่าเพื่อเอามาเป็นอาหาร
อืม
ล่าเพื่อใช้หนังเพื่อใช้กระดูกเอามาใช้ในการดำรงชีวิต
อือฮึ
แต่ทุกวันนี้มันเป็นการล่าเพื่อการทำตามประเพณีแค่เพียงทำตามประเพณีแล้วก็ล่าเกินความจำเป็นอันนี้มันคือข้อแตกต่างแต่เราก็ไม่ได้บอกนะว่าในอดีตเขาทำถูกหรือปัจจุบันทำผิดใครถูกใครผิด
ใช่ ใช่ ก็เรียกได้ว่า นั่นแหละเป็นจุดร่วมกันคล้ายๆกับเรื่องหูฉลามถ้าลดค่านิยมบางอย่าง ให้มันเข้ากับยุคสมัยได้เนี่ยเราจะคืนสัตว์2ชนิดเนี้ยให้กับท้องทะเลได้จำนวนมากๆเลย
ใช่ซึ่งแบบต่อจะให้เป็นคนหรือสัตว์อะใครๆก็รักชีวิตตัวเองที่เราพูดมาเรามองว่ามันเป็นเรื่องของ ความเชื่อในเรื่องที่บอกว่ากินหูฉลามและจะทำให้เป็นยาอายุวัฒนะกับ2เป็นการสืบทอดประเพณีอย่างการล่าวาฬ เรามองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นการทำลาย ระบบธรรมชาติทำลายระบบทะเลเพียงเพื่อต้องการสนองความต้องการของมนุษย์
เราเลยมองว่าวัฒนธรรมประเพณีหลายอย่างต้องปรับ เพราะว่าเพื่อให้อยู่รอดกันได้ต่อไปอะเหมือนกับที่ครั้งยุคหนึ่งมนุษย์เราก็เคยเอาคนบูชายัญเนี่ยทำไมยุคนี้เราถึงไม่ทำได้อะ เพราะมันคือการทำลายชีวิตซึ่งมันไม่ใช่แค่คนสัตว์ก็เหมือนกันเราคิดว่ามันเรื่องที่ตัวเรา เราอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวคนอื่นก็ทำอย่างที่เราพูดนั่นแหละ ไม่กินคนหนึ่งรอดหนึ่งตัว
อืม
ไม่ทำคนหนึ่งรอดหนึ่งตัวไม่ใช่เฉพาะสัตว์ทะเลอย่างเดียวสัตว์อะไรก็ตาม ซึ่งเราคิดว่า เป็นเรื่องง่ายนิดเดียวแค่ไม่กิน 1ชีวิตรอดไม่ทำ1ชีวิตรอดเรามองว่าทะเลมันคือพื้นที่จำนวนมหาศาลมันเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดที่โลกมีอยู่มันเป็นแหล่งออกซิเจนของเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้สัตว์ทะเลได้ว่ายน้ำอยู่ในทะเล อย่าให้เหลือแค่หุ่นสตาฟที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์
คมกริบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการโลกวิวัฒน์และช่อง Peepzdoc ได้นะคะและสามารถกดแตงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวิและวัดและทีมงานได้ค่ะ
แล้วก็ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยครับหรือเข้ามาคุยเล่นกับพี่วิพี่วัดแล้วก็ทีมงานทุกคนได้เหมือนกันครับผม
และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะคะและนี่ก็คือโลกวิ
วัด Podcast